ไปที่เบอร์ตัวซ้ายได้ปะเบอร์ตัวซ้ายได้ปะเอาเวลาให้หมดเอาไปไอ้มอสระวังมอสเบอร์หัวแดงที่หัวแดงหัวแดง การเพื่อนคุยกันเฮ้ยมึงกลับมาเล่นตรงนี้ได้เปล่ากลับมาเล่นก่อนกลับมาเล่นหน้าตรงกูก่อนกลับมาเล่นตรงกูกลับมาเล่นตรงเสียงกูกลับมาเล่นตรงเสียงกู
ยัดมายัดมา
สองคนพร้อมไปตรงอื่นได้ป่ะ
กินยาหลุยเขากินยา
หลุยกระโดดไปหลุยกระโดดไปกระโดดไปหลุย
เอาตอนนี้ก่อนเอาข้างหน้าก่อนเปลี่ยนเบอร์เข้าไปเปลี่ยนเบอร์เข้าไปจุบเพื่อนด้วยกูเบิร์นให้กูเบิร์นให้
ทำข้างหน้าหน่อย
เบอร์ไปที่เบอร์ตัวซ้ายได้ปะเบอร์ตัวซ้ายได้ปะเอาเวลาให้หมดเอาไปไอ้มอสระวังมอสเบอร์หัวแดงที่หัวแดงหัวแดง
เพื่อนนี้เพื่อนนี้
เฮ้ยเบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้ พี่เจมเป็นปืนเบอร์ได้ปะ
ปิดตัวชุบเขาหน่อยเพื่อนปิดตัวชุบเขาหน่อย
ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อยเพื่อนเปลี่ยนปืนคุยกัน
เปลี่ยนนี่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 
เฮ้ยเล่นวงเดียวก่อนได้เปล่าเล่นวงเดียวก่อนได้เปล่า เฮ้ยตามมาตามเพื่อนกลับมาไอ้แพนกวินไอ้หัวแพนกวินตามเพื่อนกลับมา ถอยกลับมาถอยกลับมาเปลี่ยนให้ คุยกันเพื่อนคุยกันเฮ้ยมึงกลับมาเล่นตรงนี้ได้เปล่ากลับมาเล่นก่อนกลับมาเล่นหน้าตรงกูก่อนกลับมาเล่นตรงกูกลับมาเล่นตรงเสียงกูกลับมาเล่นตรงเสียงกู
แก้ปืนตรงกลางให้หน่อยเลย
แก้ปืนตรงกลางหน่อยเพื่อนอย่าแยกเล่นอย่าแยกเล่นเปลี่ยนมาแก้ปืนตรงกลางก่อน
ปืนไล่ปืนไล่ปืน
กูเข้าใจนะตำแหน่งที่มึงที่จะอยู่เนี่ยก็คือเก้าอี้เลยแต่ตอนนี้มันต้องอาจจะใช้เวลาก็ดีนะ จะได้แบบเตรียมความพร้อม สู้ๆแล้วกัน
สวย เฮ้ยเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนตรงนี้เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเบิร์นก่อนเฮ้ยเล่นกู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 พี่
ไม่กระสุนที่หมด
เฮ้ยพี่เจคุยได้
เกิดแล้ว
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
ในธรรมชาติมันต้องเลือกเอาว่ามันจะเป็นผู้ล่าหรือจะเป็นแค่เหยื่อพวกกูตามอาฆาตทำให้อัมพาตเพราะจะฉีกกระชากแล้วมาตายนั่นเกิดสับที่กูฆ่าให้จำไว้ว่ามันเป็นได้แค่สะพานที่มาให้กูข้ามและจะหยดลงถ้าพวกมึงหมดใจอย่าขวางมันหลบไปก็หน้ามันกบลงให้พวกมึงฟังแม้สมองกูพอแก้เกมแต่พวกมึงอ่อนลงไปแต่พวกมึงต้องเหนื่อยดัดมาแล้วพวกมึงคนจะเก่ง แต่พวกมึงต้องทะเลเพราะพวกมึงแม่งเอื่อยไล่พวกมึงไม่ใส่จงกระเบนแต่พวกมึงควรจะเซทำพวกกูแทบ
คุยกันเพื่อนคุยกัน
มึงที่ไม่ต้องใช้สิ่งร้องสุดท้ายถ้ามึงตายมึงเกินฟังให้ชัดสร้างกับพวกกูเดี๋ยวพวกมึงได้ยับ พวกกูสู้กันไม่พักวันพระประโยชน์จากพวกกูให้ฟังต่อหน้ายืนไหวกูไม่รับรับหลังนินทามึงจะเอาใช่ปะและระดับพวกมึงเป็นแค่ลูก
โวยไรกูอย่างแม่นหน่อยน้องสไลด์ยิงอ่ะ เฮ้ยคุยกันเพื่อนเอามีดเบิร์ดเลย
เราต้องดันไปทาง
คุยกันคุยกันคุยกัน
ดันไปทางซ้ายหน่อยปืนดันไปทางซ้าย
ให้มึงลังเลมีแต่ความกระจอกที่มึงอยากจำเจ
ได้กูมา ได้กูยัดกู
รับเลยเลย
โป๊ะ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 ไปปิดชุดหน่อยปิดชุดหน่อยปิดชุดหน่อย
ยัดผมยัดผม ยัดเลยยัดยัดยัดกูยัดยัดยัด ไอ้ชุบเพื่อนได้ปะไอพีชุบเพื่อนไอพี
เลยทุกคนเลย
ตายพี่ตายตาย
ไม่ต้องยิงแล้วนะ
ไม้ออกไม้ออกไม้ออกไปเลย
สไลด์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 
คุยกันเพื่อนคุยกันคุยกัน
เปลี่ยนมีดเลยเพื่อน
ยัดยัด
มายัดมายัดมา
สองคนพร้อมไปตรงอื่นได้เปล่า
ดักล่างดักข้างล่าง ยืนดักไว้
ยืนข้างบนยืนข้างบนข้างล่างพอแล้วข้างล่างพอแล้ว จีบกูจีบกู ไปจีบดินะคนเดียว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 ลงมาจีบดิ คนเดียวจีบจีบ
ภายนอกมึงดูเฟี้ยวแต่มาโถเสี่ยวพวกมึงเน่ามากยากหน่อยถ้าจะทัดเทียบตอนดมัดกูเข้าไปงัดเปี้ยงกองทัพของพวกดัสเพียบพูดถึงความตายนี่กูยัดเยียดแต่มึงชักเงียบตอนกูซัดเดี้ยงพับเพียบเข้ามารับเงียบจุดประทัดเปี้ยงให้มันชัด
ข้างไหนปข้างไหน
เฮ้ยอย่าลืมปนนะเอาแค่งานดำกับยากันยาวิ่งนะ
ตีหรือวัดเปี้ยนแล้วแต่มึง
ของงานดำ
ฟังให้ชัดไอ้สัตว์ งัดเรียบไอ้เหี้ย
ลุยลุยลุย
ว่าไงเกณฑ์
ไปก่อนไหมลุย
เทคโนโลยีในการรักษาหลุมสิวในปี
มีดีแบ่งพี่ปะ
ไม่มีว่ะไป
2022 นะคะ
รีบ
จะมีเทคนิคไหนบ้าง
งานแล้วไปร้านอื่นเลย
รักษายังไงให้เห็นผลดีที่สุดวันนี้ปุ้งจะมาเล่าอย่างหมดเปลือกค่ะ
งานยังงานร้านนี้งานยัง
ก่อนจะไปเรื่องเทคโนโลยีต่างๆ
ไอเร็วเข้าไปงานดิใครงัดอ่ะร้านนี้ใครงัดอ่ะ
หรือว่านวัตกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในปี 2022 นะคะ ขอเท้าความไปถึงหลุมสิวเกิดจากอะไร มีชนิดการรักษาแบบไหนบ้าง แล้วแบบไหนที่จะตอบโจทย์ได้ดีที่สุดเป็นข้อๆไปก่อนนะคะ ข้อแรกเลยนะคะหลุมสิวคืออะไรนะคะ
งานดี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 
หลุมสิวมักจะเกิดจากกระบวนการอัก
ไอ้บอกเพื่อนเข้าไปหาคนนึงหน่อย
เฮ้ยเข้าไปงัดได้ใครมีคลิป
เฮ้ยใครมีครีมเข้าไปงานหน่อยใครมีครีมมาเข้าไปงานหน่อย
ที่เหลือขึ้นรถเลยที่เหลือขึ้นรถเลย
ที่เหลือขึ้นรถ
มาเกวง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 
เข้าไป
ที่เหลือขึ้นรถแม่พี่แป๊ะไอ้เบอร์เป็นอันแล้วไม่เหรอ
มา
เฮ้ยฟังกูดิเฮ้ยใครที่เหลือขึ้นรถเลย
นี่งานไปยัง
พี่แป๊ะเข้าไปแล้ว ขึ้นรถเข้าวอดิ
ไปร้านไหนไปร้านไหน
ไปเซ็ตของบ้านใหญ่ไปเซ็ตบ้านใหญ่ขึ้นรถแล้วไปเซ็ตของบ้านใหญ่
แล้วอีก2 ล้านที่เหลือมันกี่โมงนะ
มัน delay อยู่พี่มัน delay อยู่ ไปเซ็ตของบ้านใหญ่เลยเพื่อนขึ้นรถแล้วไปเซ็ตของบ้านใหญ่เลย
กูอยากโฟกัสไอ้ดอกอะ
ไอโป้ไอโป้
ว่าไงพี่
มากันแล้วมานั่งมา
เออไม่เป็นไรคันนี้ไอ้นี่ signature
โหเมื่อกี้50 นัดแป๊บเดียวหมดอ่ะกระบอกอ่ะ
โอ้พี่ยิงอะไรขนาดนั้นฟ้าลั่นจัดเลยเด็
ลั่นจริงมันจัดอ่ะ
เอ้ยมาไม่ทัน
ไม่ใช่ของบ้านใหญ่เพื่อนใช่ของบ้านใหญ่
ผมไม่ได้เอายากันวิ่งมาแต่ตอนกลับผมยากันยังวิ่งเต็มตัวพี่
ลงหลังสุดกูยิงล้มหมดเลยอ่ะ
คุณถือยากันมา2 ขวดแต่ขากลับคุณ
มาลงมาใหญ่ลงมาใหญ่มาบ้านใหญ่ก่อน
มีใครว่างมารับแลน
ไปไหนเพื่อนไปไหนไปไหน
ไปของบ้านใหญ่เพื่อน
ฮัลโหลมีใครว่างมารับแลนปะ
ชื่อนะเช็คชื่อบ้านใหญ่เช็คชื่อบ้านใหญ่เช็คชื่อบ้านใหญ่
ฮัลโหลมีใครผ่านแลนว่างมารับปะ
เหลี่ยมที่ผ่านอยู่ไหน
ผมอยู่แลนอยู่แลน
ร้านต่อไปได้ไหนวะ
ต่อไปมันหน่วงยาวเลยไม่ใช่หรอ
ร้านต่อไปประมาณ
อยู่แลนด์อ่ะ
สี่ งัดกูงัดไปประมาณ40 กว่า
งั้นก็ไปเช็คบ้าน
กว่าก็ได้เลย
ก่อน
บ้านแอดดอกบ้านน่าจะมาก่อนปะหรือว่าร้านมา
แต่บ้านมา15เนี่ย
เท่าไหร่ชั่วโมงหนึ่งใช่ปะ
ชั่วโมงครึ่ง
อันนี้งัด